สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่องเรื่องของเหตุความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ แต่วันนี้จะเน้นที่ ปราสาทตาควายแล้วก็เนิน สามห้าศูนย์ ที่มันมีการ ยึดพื้นที่กลับมาได้นะครับ ก็ประเด็นแรกจะเป็นเรื่องของคำยืนยันจากทางชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ว่ามีการยืนยันว่า ปราสาท เมื่อก่อนนะ ตั้งแต่ประมาณปี สี่สอง นะครับ ชาวบ้านเหมือนกับ ออกไปหาของป่าแล้วก็คงจะมีการพูดถึงนะว่าเออในป่าเนี่ยมันมีปราสาทหินอยู่ ก็เลยมีการแบบปากต่อปากกันจนกระทั่งตัวชาวบ้านที่ไปนั่งในรายการนะครับ ก็แบบเหมือนมีโอกาสได้เข้าไปดู ก็บอกใช้เวลาเดินเท้าประมาณเป็นเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงแล้วก็เส้นทางค่อนข้างจะแบบลำบาก ก็เข้าไปดูตั้งแต่ปี สี่สอง นะครับ แล้วก็เหมือนพอเข้าไปเจอจริงๆก็มีมีการชวนเพื่อนไปอีก แล้วก็มีการถ่ายรูปอันนี้คือเป็นหลักฐานนะครับว่าณเวลาปี สี่สอง เนี่ยยังไม่มีทหารกัมพูชาเข้ามายึดพื้นที่ แล้วก็บริเวณโดยรอบก็ยังเป็นแบบเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับประมาณปี สี่ห้า ก็ทางตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ก็มีการติดต่อทางสำนักศิลปากรไปว่าเนี่ยเออมีการเจอปราสาทหินโบราณนะอ่าในปี สี่ห้า นะครับ ทางสำนักศิลปากรตัวแทนก็วันนี้ก็มาในรายการนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยก็เหมือนกันเป็นข้อมูลเดียวกันนะครับว่าใช้เวลาเดินเท้าเป็นชั่วโมงกว่าจะเข้าไปถึงตัวปราสาท แต่ตอนปี สี่สอง อ่ะมันยังชื่อปราสาทตาวายอยู่ แต่พอปี สี่ห้า ที่ทางสำนักศิลปากรเข้าไปเนี่ยมันกลายเป็นตาควายแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็มันก็จะไม่มีข้อมูลว่าอยู่ดีๆจากตาวายมันเป็นตาควายได้ยังไงนะครับ ก็เลยกลายว่าเป็นชื่อนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ทางสำนักศิลปากรก็ ยืนยันว่าบริเวณนั้นณตอนที่ไปปี สี่ห้า ก็ไม่มีทหารกัมพูชานะครับ แล้วก็ในบริเวณโดยรอบก็มีเถาวัลย์มี หญ้ารกมีอะไรนะครับ ก็โอเคมีการทำบันทึกไว้จนกระทั่ง ปี ห้าสี่ นะครับ ถ้าใครจำกันได้ก็ที่มันมีเรื่องของกรณีพิพาทเท้าความสำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้ตามเรื่องนี้นะครับ ก็คือประเทศไทยเราอะถือแผนที่ เอ่อมันจะมีกฎเรื่องแบบกับแบบดินแดนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือของไทยอะถือแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น แต่ในทางกลับกันเนี่ยของทางกัมพูชาเนี่ยเขาถือแผนที่หนึ่งต่อ สองแสน ซึ่งมันเป็นฉบับเก่าตั้งแต่สมัย กัมพูชาเนี่ยเป็นอาณานิคมของทางฝรั่งเศส ดังนั้น หนึ่งต่อ ห้าหมื่น กับหนึ่งต่อ สองแสน มันก็ต้องไม่พอดีกัน ก็กลายเป็นว่าเหมือนเขาทางกัมพูชาก็จะเข้าใจว่า เหมือนที่ที่ข้อพิพาทก็คือเขาจะเข้าใจว่ามันเป็นเนื้อมันเป็นดินแดนของเขา ซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องตามกฎตามกฎระดับโลกนะครับ มันก็เลยได้เป็นข้อพิพาทกันมา จนกระทั่งมันเป็นเรื่องของเขาพระวิหารที่เราสูญเสียดินแดนไปนะครับ อันนี้มันก็จะเหมือนกันว่าในตัวบริเวณเนี้ยพอปี ห้าสี่ ที่มันมีการปะทะกันปุ๊บ แล้ว ในช่วงนั้นนะมันจะมีการทำถนนแล้วก็กลายเป็นว่า กัมพูชาก็เหมือน พี่หนุ่มก็บอกว่าก็เป็นเคลมโบเดียว่ามายึดพื้นมาเหมือนเข้ามายึดพื้นที่แต่ตอนนั้นเราก็มีส่งทหารไทยนะก็คือต่างคนต่างคุมเชิงกันอยู่ที่ ตัวปราสาทตาควายนี้นะครับจนกระทั่งเนี่ยมันมีเรื่องแล้วก็มีการยึดพื้นที่กันไปกันมาจนสุดท้ายนี่อัปเดตล่าสุดก็คือทางทหารไทยของเราแบบยึดพื้นที่กลับมาได้นะครับแต่ก็ การปะทะกันเนี่ยก็ทำให้แบบตัวปราสาทเสียหายนะครับ ก็ ตัดไปที่ทางกรมสำนักศิลปากรนะครับก็อธิบายให้ฟังอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับว่าแบบ ตัวสมมติเวลามีการบูรณะ ปราสาทโบราณต่างๆเนี่ยทางสำนักศิลปากรเนี่ยก็คือจะใช้ตัวอิฐที่มันล้มล้มอยู่บริเวณนั่นแหละถ้าอิฐก้อนไหนในสภาพดีก็ ใช้ก้อนเดิมอันไหนที่มันแตกในในลักษณะที่ยังเอามาประกอบกันใหม่ได้ก็ยังใช้อันเดิมยกเว้นอันที่แบบแตกละเอียดเป็นผุยผงอันนี้อาจจะต้องหล่อใหม่ขึ้นมานะครับกับอีกอันนึงถ้า ในปราสาทโบราณนะครับเขาจะไม่มีการเหมือน เอ่อ ก็คือแล้วแต่ลักษณะปราสาทนะครับว่าบางปราสาทเนี่ยถ้าสำรวจแล้วโครงสร้างมันไม่แข็งแรงก็อาจจะต้องมีการหล่อปูนแล้วก็มีการแบบเอ่อสร้างโครงเหล็กเพื่อจะยึดให้มันแบบมั่นคงนะครับก็อันเนี้ยก็มีการที่ในรูปนะครับว่าแบบปราสาทค่อนข้างเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับก็เรียกว่าเดี๋ยวต้อง ถ้าทุกอย่างมันสงบเนี่ยก็คือต้องใช้เวลาในการแบบเหมือน ที่เห็นอิฐก็คือต้องเอามาเรียงเรียงเรียงกันว่าแบบอันไหนอยู่ตรงไหนแล้วเอาประกอบกลับไปที่เดิมซึ่งแบบว่า จะบอกว่าโอ้โหเป็น หน่วยงานที่แบบสุดยอดนะครับต้องใจรักจริงๆนะที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็มันต้องใช้เวลาหลายปีนะครับอันนี้คือข้อมูลที่อัปเดตจากทางชาวบ้านแล้วก็กรมศิลปากรนะครับต่อมาเป็นเรื่องของตัวพื้นที่ปราสาทตาตาควายนะครับก็คือที่บอกว่าเรายึดกันได้แล้วแล้วก็ตัวปราสาทตาควายแล้วตรงนั้นมันจะมีเนินสามห้าศูนย์ที่เป็นแบบภูเขาหินเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการโจมตีซึ่งชาวบ้านอธิบายว่าตัวเนินสามห้าศูนย์เนี่ยมันเป็นภูเขาหินแล้วด้วยความที่ ทหารกัมพูชาเหมือนหาของป่าอยู่แถวนั้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นเป็นทั้งแบบหาของป่าเป็นทั้งทหารด้วยก็เลยมันมีการแบบ ขุดเจาะอุโมงค์จุด จุดเกาะเอ่อใช่ไหม เอ่ออะไรนะขุดรูเออขุดรูเข้าเหมือนกับชำนาญพื้นที่เป็นอย่างมากมันก็เลยเป็นการยากในการที่จะแบบว่า เอ่อเข้าไปโจมตีและยึดพื้นที่นี่นะครับมันก็จะมีคำถามในช่วงที่ผ่านมาว่าแล้วทำไมไม่ส่ง เอฟ สิบหก ไป เอ่อหย่อนไข่ให้จัดการให้สิ้นซากก็คือเนี่ยนะครับด้วยความที่ลักษณะภูมิศาสตร์มันเป็นภูเขาหิน ตุ้ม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 ไปมันก็เหมือนเขาก็มุดรูไปมุดรูมาแล้วพอแบบมันสงบก็โผล่มาโจมตีเราแต่ก็คือ เป็นเรื่องที่ยืนยันตรงกันนะครับว่า ระหว่างทางคุณกันจอมพลังแล้วก็เมื่อวานจะเป็นทางโฆษกกองทัพอากาศนะครับก็กับโฆษกกองทัพบกก็ยืนยันว่าเรายึดปราสาทตาควายได้แล้วเรายึด เนินสามห้าศูนย์ได้แล้วแต่ยังไม่ได้แบบมันจะมีแบบ ประกาศเป็นทางการกับยังไม่ประกาศเป็นทางการมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออทำไมตอนนี้ถึงไม่ได้มีการส่ง เอฟ สิบหก ไปถล่มเพราะว่าทหารไทยยึดพื้นที่ได้แล้วนะครับประเด็นของคุณกันอีกอันนึงก็คือมาอัปเดตว่ามีการ ทำบังเกอร์ ทำหลุมหลบภัยอะไรก็ในพื้นที่ต่างๆบริเวณนะครับแล้วก็มีทีมงานของคุณกันแบบคอยดูแลบันช่วยเหลือชาวบ้านอยู่กับอีกอันนึงเป็นประเด็นที่ทางคุณกันแกพูดขึ้นมานะครับว่า แต่เนี้ยมันไม่มีการเปิดคลิปให้ดูนะก็คือ มันมีการไม่ให้ความเคารพกับทาง ร่างของทหารผู้เสียชีวิตนะครับผมว่ามันเดาๆจากคำพูดน่าจะเหมือนกับว่ามีการทำคลิปอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ ร่างของทหารไทยซึ่งมันเป็นการแบบไม่ให้เกียรตินะครับอันนี้คุณกันก็บอกว่าในมุมมองของแกก็บอกว่า อยากให้ทหารทางฝั่งเรากองทัพฝั่งเราพิจารณาที่จะจะทำบ้างเหมือนทางนั้นน่ะทำเพื่อจะข่มขู่ให้เราเสียขวัญนะครับแต่ในในทางกลับกันน่ะ ฝั่งเราจะรู้สึกว่ายิ่งทำให้เราฮึกเหิมเพราะแบบเฮ้ยคุณมาทำอย่างนี้มันแบบมันไม่มันไม่แบบมันไม่สมควรมันไม่เป็นการไม่ให้เกียรติกันไม่ให้เกียรติกับคนที่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับอันนี้คือมุมมองของคุณกันนะครับก็ นะตอนนี้ก็คืออีกคำถามหนึ่งยอดฮิตที่พี่หนุ่มแกถามก็คือว่าคิดว่าจะจบเมื่อไหร่ที่แกถามทุกคนนะครับวันนี้แกก็ถามก็ทั้งทั้งคุณกันและทั้งชาวบ้านก็ ใช้คำว่าพออยู่ในพื้นที่เขาก็จะเห็นว่าเหมือนทางกองทัพไทยเราแบบสุดยอดมากนะครับว่าก็เขาคงเห็นความคืบหน้าในพื้นที่แหละว่าทหารไทยเราแบบจัดการได้แบบ จนทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะจบก่อนปีใหม่เพราะอยากให้ พี่น้องชาวไทยได้ฉลองปีใหม่พร้อมกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทหารทั้ง ชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็อยากให้มันจบเร็วๆเหมือนกันแล้วก็จบแบบ ที่พี่หนุ่มชอบพูดคือโหดให้แบบโหดให้เข็ดโหดให้หยุดนะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ